โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักไข่โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักแฟนโอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักไข่แมวทุกท่านนะวันนี้หลวงไข่ตามหัวข้อเลย จะมาด้วยความเป็นสาระไม่ใช่สาระเลววันนี้หลวงไข่จะมาทดสอบนะครับว่าไอเซตเพนที่หลวงไข่ได้ใช้เป็นเซตเอนเซนเทอร์เดี๋ยวหลวงไข่จะเปลี่ยนมาเป็นวัสดุประเภทเพิ่ม MATK นะท่านผู้ชม แล้วมาดูกันว่าอะไรจะแรงกว่ากันก็นี่เลยนะตามที่หลวงไข่บอกจาก part ที่แล้วนะหลวงไข่จะเปลี่ยนมาเป็นประดับเน้นเป็น MATK กับเปอร์เซ็นต์ MATK นะท่านผู้ชม ทั้ง2ชิ้นไม่ใช่2ดิ3ชิ้นมีชิ้นนี้อีก1ชิ้นนะฮะก็จะเป็นเน้น MATK เพียวๆกับเป็นเปอร์เซ็นต์นะท่านผู้ชม จะได้รู้กันแล้วว่าอะไรมันเจ๋งกว่ากันนะเซตจอขอไม่รู้ว่าจะให้ damage เท่ากันหรือเปล่านะเริ่มจากตัวเงือกก่อนแล้วกันท่านผู้ชม ตรงนี้มันโผล่มา6ตัวใช่ไหมจะลุมแกงแบงหลวงไข่เหรอไม่มีทาง ด้วยความที่เราอยากจะโชว์ขิงใช่ไหมเราก็ต้องใช้ skill ที่แรงที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เดี๋ยวเขาหาว่าเรากากมาดูหลวงไข่จะใช้ skill Jupiter Thunder ใส่แม่นางคนนี้อ้าวอันนั้นไม่ใช่จูปิเตอร์นะอย่าเพิ่งตีล่ะล็อกเป้าก่อนเอาจิ้มเข้าไปหนึ่งที่เปียง 79,000ก็โอ้โหท่านผู้ชมโคตรแรงอ่ะคนอื่นก็ตีกัน300,000มาลองครั้งที่2จี้ไป ป้าบ79835เหมือนเดิมเป๊ะไอ้ยะไม่มีแกว่งเลยนะ damage เกมนี้ปึ๊บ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  ตายตายแม่ตายแม่ไม่ต้องตี เห็นไหมท่านผู้ชมนี่คือเซตติดพิษอินดี้ที่หลวงไข่ใช้เห็นไหมมันขึ้นที่ damage อื่นๆนี่แรงหรอดูแต่400,000กว่าแล้วนุ่นอ๋อเดี๋ยวลืมจด MATK ของหลวงไข่ไว้ก่อนแล้วตอนนี้อยู่ที่ 4,404 นะครับท่านผู้ชม MATK โคตรกระจอกงอกง่อยเลย เจาะไปโดยรวมเนี่ยตรงนี้ 52.29% แล้วก็ final อีก 35% รวมเจาะไปประมาณ 85% เลยนะโอ้เดี๋ยวลืมเกือบเสียหมาไปแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวละครดูว่าจะได้ damage เท่าเดิมไหมลองซอสฟิตนะ เปรี้ยง 79,150 แสดงว่าไอเซตจอนี้มันทำ damage ใส่แต่ละตัวได้ไม่เท่ากันนะท่านผู้ชมอันนี้สรุปแล้วนะก็ตัวที่น่าจะมี MDEF เยอะคิดว่าน่าจะเจาะได้เยอะกว่า ถ้าผิดพลาดประการใดท่านผู้ชมก็บอกหลวงไข่ด้วยเดี๋ยวหลวงไข่จะไปลองเปลี่ยนเซตดูนะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยความเทพของหลวงไข่นี่กระฉูดไปแค่ไหนโอเคท่านผู้ชมสรุปนะหลวงไข่เปลี่ยนคาถานะ จากเดิมเลเวล50 up 1ขั้นก็เทียบเท่ากับขั้น 60 MATK เท่ากันเป๊ะประดับนี้เราต่อให้นะจริงๆหลวงไข่ต้อง up ขั้น 2 มันจึงจะเทียบเท่าของเก่าส่วนอันนี้ก็ไม่ต้อง up ขั้นนะมันเลเวล 60 อยู่แล้วนะประดับทั้ง2อันนะมาดูเบื้องต้นเลยนะ damage ของหลวงไข่นี่มันจะมาสักเท่าไหร่ MATK เยส MATK เพิ่มมาเกือบ 7,000 แล้วครับโอ้ นี่สินะของจริงจากเดิม MATK หลวงไข่มันอยู่ที่ 404 นะ เดี๋ยวเราไป test กันเลยครับผม แล้วก็จูเปรี้ยง 82,000 ครับท่านผู้ชมโอ้โห ก็ไม่แรงขึ้นกว่าเดิมเท่าไหร่นี่หว่าเซตติดพิษก็ยังอยู่นะเนี่ย จูอีกที่ 82,488 สรุปนะท่านผู้ชม MATK หลวงไข่จาก 4,400 เป็น 6,800 แต่ damage ที่ทำได้จริงๆงั้นก่อนหน้านี้มันอยู่ที่ 79,835 ก็ตีเป็นประมาณ 80,000 แล้วพอเราเปลี่ยนเซตมันเพิ่มมาแค่ 2,000 เป็น 82,000 เลยท่านผู้ชมพอจะนึกภาพอะไรออกไหม แสดงว่าค่าเจาะเวทนี่ก็สำคัญเหมือนกันนะถ้าเราดูในมุมนี้ดูเหมือนหลวงไข่ตอนแรก MATK จะน้อยใช่ไหมแต่ได้จากค่าเจาะมาทำให้ damage หลวงไข่นี่ก็เพิ่มขึ้นไปเยอะส่วนตอนนี้หลวงไข่มาเน้น damage เพียวๆเนี่ยเป็น MATK เพียวๆโจมตีไปก็แรงกว่าเดิมนิดน้อยนี่สรุปแล้วนี่เซตเจาะนี่ไม่ได้เบานะก็แรงนะท่านผู้ชมดีไม่ดีถ้าเราไปเจอพวกนักเวทด้วยกันหรือว่า sniper สายนกนี่เราอาจจะยิงแรงกว่าการใช้ MATK เพียวๆก็ได้นะเพราะฉะนั้นหลวงไข่วันนี้ได้ข้อสรุปอีกอย่างหนึ่งว่า MATK ก็ไม่ใช่ทุกอย่างเหมือนกันนอกจาก MATK แล้วการเจาะเกราะมันก็ดีถ้ามีการเจาะเกราะได้บ้างก็ตามที่เขาว่ากันนะถ้าเกิดว่า balance MATK กับการเจาะเวทเนี่ยมันก็จะทำให้แรงมากขึ้นสำหรับวันนี้ได้ข้อสรุปตามที่หลวงไข่ได้สงสัยแล้วนะสาระกันเต็มๆเลยทีเดียวถ้าท่านถูกใจคลิปของหลวงไข่อยากเห็นหลวงไข่ทำคลิปลักษณะนี้อีกอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่องของหลวงไข่ด้วยแล้วก็เร็วๆนี้หลวงไข่จะไปเริ่มอัปเดตช่องใน Facebook อีกครั้งหนึ่งถ้าใครสะดวกไปติดตามทางนู้นก็แวะเข้าไปชมกันได้ลิงก์ด้านล่างนะท่านผู้ชม Facebook เพจชื่อว่าหลวงไข่สายแข็งก็นอกจากคลิปเกมแล้วหลวงไข่ก็จะมีการอัปเดตเรื่องราวต่างๆเป็นส่วนตัว Exclusive เลยทีเดียวไปติดตามกันได้แล้วไว้เจอกันใหม่ part หน้าครับสวัสดีครับเฮ้ยโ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 ย